โอ้คนหลายคนหลายตลาดนัดนาซายเนี่ยหมักโมก็มีนะโอ้คนหลายได้มื้อนี้วันเสาร์พี่น้องตอนแลงสี่โมงแลงนี่โลเท่าไหร่มันนี่เจ้านี่โลสิบห้ามาสบายดีพี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนเนาะตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่เซโนเมืองอุทุมพรแขวง Savannakhet เนาะคลิปนี้ก็สิเดินทางกลับพุ่นละทางท่าแขกแขวงคำม่วนเนาะคลิปนี้แล้วก็สิพาพี่น้องเข้าไปเลาะไปเที่ยวตลาดนัดบ้านนาทรายเนาะเมืองอุทุมพรตลาดนัดตอนแลงวันเสาร์พี่น้องเอ้ยบ่ได้มาเลาะโดนแล้วเนาะนี่เป็นตัวเมืองอุทุมพรเนาะหรือว่าเซโนเมืองใหญ่อันดับสองของแขวง Savannakhet เนาะเมืองใหญ่อันดับต้นๆของประเทศลาวโซนนี้จะเป็นโซนขายปิ้งไก่เนาะปิ้งไก่แซ่บปิ้งไก่ลาดเซโนเอาไปติดตามรับชมเบิ่งบรรยากาศตลาดนัดนาซายนำกันเนาะจากเซโนไปกระโบไก่ประมาณสิบกิโลเมตรฮอดแล้วตลาดนัดนาซายพี่น้องตลาดติดแคมทางเลขที่สิบสามใต้ตอนนี้ก็เวลาสี่โมงสี่โมงแลง
มาเนี่ยมันมันยานี่มันได้หาเบิ่งมันเห็ดนะฟ้า
เย้
อะยังไง
มากอย่างน้อนี่
อันนี้บ่หมากอันหมากแตงไทยอันนี้หมากคล้ายๆแคนตาลูปนะ
มากคล้ายๆแคนตาลูปหากบ่แม่นแคนตาลูปบ่
บ่หมากแตงไทยนะเขาเอื้อนะ
โอ้โดยโดยโดยคิดว่าแคนตาลูปซั่นดอก
โดย
ก็สิเอาจากโลจากใด
แอปเปิ้ลบ่โลเศร้าหาเอ้ยเอาได้ไหม
มันเผาข้าวหลามโอ้คนหลายคนหลายตลาดนัดนาซายเนี่ยหมักโมก็มีนะโอ้คนหลายได้มื้อนี้วันเสาร์พี่น้องตอนแลงสี่โมงแลงส่วนด้านในขายอาหารธรรมชาติไปเบิ่งอาหารการกินเนาะอาหารธรรมชาติอยู่ทางด้านในนี้อ๋อมันแก้วมักม่วงมักไม้
ได้ไปยังละเบลด เออ
นี่ หมักเกี้ยงแอปเปิ้ลมันแก้วเต็มเลย
เอายังไงซื้อซอยดีกว่า
ผักกระทันไทยบ่
เออมากระทันหวานซีมังรสนะ
ของไทยบ่ ของไทยของลาว
บ่มากระทันลาวเฮา
โอ้สิ
มาทำดอนเขียว
ตอนเชียวน้องบกนี่
เออ
เอาแล้วมีบ่
มีของเออรักของเอ้ย
อ๋อ
เราเก็บบ่ได้หลายแล้ว
พออยู่กินวะโลเท่าไหร่
ต้องหาพันกี่
โลเท่าห้า
มากระทันบ่ได้หลายมากระทันซาวโลหนึ่งเอามาเหลือเท่านี้แหละ
เอา สามพัน ได้บ่
เอาจากโล
โลเอาสามพัน
แซ่บเลยไอ้เอ้ย
อืมใช่ครับ
พอบ่ตัวมันสมขอยก็บ่กล้าจะซีมดอก
พักเลย เอาโลนึงกันเลยก็ได้
โดย เอามาซื้อหยังคือเมาแหละ เอาคือไม่เด้อ อันนี้โลสองเด้อซื้อไม่เด้อ
บ่ฮู้ว่ามันมีกระทันที่ดอนเขียวนี่เขาก็อยู่แถวนั้นว่ะ
โดย ของเอื้อรักของเอื้อยคอยเราเก็บไว้หลายในเดียว
อืม แซ่บแซ่บ
เอ้ยจะซื้อใส่เอาแน่เราไม่ได้เงินเจ้าแต่น้อยเลยเอ้ย
ปลานิ่นเนาะโอ้ปลานิ่นปลานิ่น เราอยากได้อาหารธรรมชาตินะเข้ามาโซนในเนาะ หมักแตงผักบัวหัวหอมมีหมด อันนี้ตลาดจากวายแล้วเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเริ่มเมื่อละของเครื่องขายเพิ่นหมด หมักกระบอกก็มีเนี่ย
บกแด้ดิ
<laughs> โดยโดย ผักสลัดผักซีผักกาดนะมีหมดนะ ยังรอช้อปปิ้งอยู่ยังบ่
อันเรางามนะที่เขาเอาสีขาวเขาก็เลือกไว้คุณซะ เขาเลือกไว้นะซะเลือกไว้อันบ้านอันนี้ก่อน
มังกรโลสิบห้าพัน โลเท่าไหร่มันนี่เจ้านี่ โลสิบห้า มาจัดมา โลสิบห้า ช่วยน้องสาวกัน
เอาจังโลไอ้
เอาโลนึง เจ้าอยู่ทางเลขสิบบ่
แม่น
อืมชื่อได้ละชื่อได้ชื่อน้องสาวได้ละ ขายปกติเนาะ เขาปลูกอยู่ทางไหนมันแก้วนี่ ทางใต้ บ่เป็นมันสวรรค์เด้อสะ มื้อเช้าเจ้าไปบ่แกงกระเบา
เขาบ่ได้ไปเนี่ย
อ๋อ
เขาลงตลาดใหญ่เซโน
โอ้โดยโดยโดยตลาดเช้าหั่นบ่
แม่ขอบใจเด้อ
นะมื้อหน้าสิอุดหนุนตื้มคันเห็นตลาดเซโนไปดูอยู่โดยโดยยาสบู่ยาถูแข้วเกลือแป้งนัวมีหมดเนาะเกิบเครื่องลิ้นเด็กน้อยหม้อแหกแตกกระโปะมีหมดอาหารทะเลปลาทูปลาหมึกก็มีเนาะระยะนี้ร้านขายเสื้อผ้าจะหลายเป็นพิเศษเนาะเพราะยามหนาวคนจะซื้อเสื้อซื้อเครื่องนุ่งหลายหาเบิ่งเสื้อเบิ่งเครื่องนุ่งก่อนหน่อยหนึ่งร้านเสื้อผ้าหลายอีหลีปิ้งหยังน้อนี่ไส้หมูบ่
โดยมีหมูมีไก่
ไส้หมูไม้เท่าใด
เขาขายสูตรละสามสิบ
ขายเป็นชุด
โดยมีพันมีแจ่วให้อีก
โอ้ เดี๋ยวขายเป็นไม้เนาะขายเป็นชุดโดยขอบใจขอบใจปิ้งหมูอาหารทะเลยังบ่ได้หยังเลยบ่รู้จะซื้อหยัง
มันต้องมีอันแอป
หมากกระทัน
เออบอมันมีกับมีอยู่เออเออมันมีแอปของมันเด้
ประมาณนี้เนาะพี่น้องตลาดนัดนาทรายเนาะต้องมาแต่เว้นได้มาเลาะสองสามโมงแล้วมารถมาค่ำเลยอาหารการกินหมด
มาเด้อซื้อมาให้ซอยหน่อยเด้อ
หมากไม้กระทันหมดเลยโอ้ส้มบ่
กรอบ
โลอะไรมาเกียง
จ้า
โลสามห้า
แม่
เอาในเครื่องโล
ห่วงอะมะน้องห่วงอะบอก
เอาแต่มาเกียง
คือบ่ฮอดโลแล้วเนาะ
เอาจักสิบห้าพันบ่เอาหลายเงินบ่หลายเอาหลายกะเงินหมดแล้ว จากพัน
หาเรา
สิบห้าเช้านี้ก็ไปแข่งกระเบาบ่
ไม่ใช่นี่บ่ได้ไปเลย
อ๋อ
เจ้าก็ไปภูตลาดบ่
บ่เขากายมาสิกายมาก็เลยแวะ
มาเด้อหมังไม้เด้อ สองที่หาขอบใจเด้อ
ได้แต่หมักไม้พี่น้องเอ้ยผักกาดพันมันแก้วเนาะหมักเกี้ยงสามแยกนาซายเลี้ยวซ้ายแม่นไปทางแกงกระเบาหรือว่าลงทางนครไกรสอนก็ได้เนาะขึ้นไปซื้อเนี่ยก็ขึ้นไปทางคำม่วนพอละขึ้นทางเวียงจันทน์พี่น้องบ้านนาซายถือว่าเป็นบ้านใหญ่ติดกับบ้านพักขยามื้อนี้อยู่ทางเมืองอุทุมพรเนาะหรือว่าเซโนนี่ลมแห้งพี่น้องเอ้ยแล่นรถไวบ่ได้เบิ่งคือบ่มีลมแต่ว่าโอ้ยมันลมภายในเนาะขับรถได้แต่สี่สิบห้าสิบเท่านั้นรถใหญ่แล่นสบายอยู่พี่น้องเอ้ยถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอกันยากนี่ก็เป็นคลิปบรรยากาศตลาดนัดนาซายเนาะพี่น้องเอ้ยพอนี้ขอปิดคลิปนี้ไว้สำหรับก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่ขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้สบายดี